นี่จะเป็นตัว Innova นะ
Innova
อ่า
สองจุดแปด จี
ใช่ครับ Crysta ปีหนึ่งแปด
เป็นรถครอบครัวที่ผมบอกน่าจะไม่แพงนะพี่ยศราคานี้
ก็ rate ดอกเบี้ยก็ไม่แพงด้วยสำหรับตัวนี้ สองจุดเจ็ดเก้า
สองจุดเจ็ดต่อด้วยสัญญาเลย
ใช่
ให้ไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับยิงใกล้ๆดิยิงใกล้ๆยิงใกล้
โอ้โหช็อตหมดเลยกำลังรอเลยตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผมตีเพชรยนต์นะครับวันนี้มาขึ้นคู่กับพี่โอ๊ตนะครับ
ครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ
ตีคนดีมีคนเดียวนะครับอ่าเป็นไงครับ
อ่านะฮะดียังไงครับเราดียังไง
ดีทุกอย่างครับลูกค้าอยากได้อะไรจัดให้หมดนะครับผมขอแค่ออกรถกับตีนะครับอย่าไปออกกับพี่โอ๊ตหยอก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 นะครับเอาละครับพี่โอ๊ตวันนี้เรามี
อืม ผมฆ่าคุณไป ฆ่าตรงนี้เลย
เรามีอะไรมาครับผม
ครับสำหรับวันนี้จะพามาดูรถ เอส ยู วี รถครอบครัว
เอสยู วีครับผม
นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่ที่ร้านขายดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะนี่จะเป็นตัว Innova นะ
Innova สองจุดแปด
อ่า
จี
ใช่ครับ
สองจุดแปดจี
สองจุดแปด จี Crysta ปีหนึ่งแปด
ปีหนึ่งแปดนะครับ
ครับสีดำไมล์แสนหก
ก็ถือว่าไม่เยอะถ้าเกิดเทียบตัวเฉลี่ยต่อปีปีละประมาณ สองหมื่น โล
อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
นะครับส่วนราคานะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ฮะ อย่าโยนอย่างนี้ดิ เอามาราคาอะไรนะ
หกเก้าเก้า
โอเคหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรถครอบครัวที่ผมบอกน่าจะไม่แพงนะพี่ยศราคานี้
ราคานี้ไม่แพง
ราคาพอจับต้องได้นะครับ
ครับราคาราคาถือว่าอยู่ในเรทที่รับได้
โอเค
แล้วก็เรทดอกเบี้ยก็ไม่แพงด้วยสำหรับตัวนี้ สองจุดเจ็ดเก้า
สองจุดเจ็ดต่อด้วยสัญญาเลย
ใช่
ให้ไปเลยนะครับ
ให้ไปเลยนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ารายละเอียดคันนี้เป็นไงบ้างตีนะ
ด้านหน้าเนี่ยไฟเนี่ยให้เป็นหลอดตัว multi-reflector นะครับ
ครับ
โคมไฟเนี่ยดูนะครับรถปีสิบแปดนะลูกค้าใสๆกิ๊กเลยไม่มีแตกรอยงามไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับดู กระจังหน้าครับเป็นโครเมียมสองชั้นแบบนี้พร้อมโลโก้ของ Toyota เห็นเด่นชัดเลยนะครับรถเนี่ยกันชนหน้าค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่าเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะลูกค้า ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อย สวยครับสีดำดุครับคันนี้ก็คือว่ารอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยนะครับ ไฟหลอดครั้งนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะครับ multi-reflector ก็คือว่าจัดให้อยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ก็คือด้านหน้ามาแล้วไม่มีชนมาแหละใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
เราไม่เอารถอุบัติเหตุเข้ามาใช่ไหมต้องบอกอย่างนี้
พอเราหลบ
นะ
พอเราหลบ
อ๋อเราหลบทัน
จะจนเราหลบทัน
อ๋อนะ
อย่างที่พี่โอ๊ตบอกนะครับเราไม่รับซื้อรถที่เกิดอุบัติเหตุเข้าทั้งไทยใดๆทั้งสิ้นคุณภาพเกรด
อ่า
เอ ของเรานะครับ
ครับ ใช่ตรวจสอบได้โครงทรงโครงสร้างอะไรพวกนี้
ตรวจสอบได้เลยครับเช็คให้เช็คที่มาที่ไปได้ด้วย
นะ ถูกต้องนะฮะเรามั่นใจนะครับ
อ่า ส่วนด้านข้างเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตต่อเลยนะครับ
อ่าอย่างคันนี้นะครับจะได้ล้อแม็กขอบสิบหกนะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานมานะครับคันนี้รู้สึกว่าจะให้เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง นะครับมันก็จะมีชุดสเกิร์ตรอบคันแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็น part เดิมนะติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย นะฮะ คือตัวรถต้องบอกเลยว่า Innova โฉมเนี่ย มันดูเขาเรียกว่าอะไรนะ สมส่วนที่สุดแล้ว
ดูสมส่วนดูไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป
ใช่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับมันดูดู
ใช่ครับเหมาะกับครอบครัวที่แบบว่า อ่าพ่อแม่ลูกเนาะพี่แล้วก็พาพ่อแม่ปู่ย่าน้าอาขึ้นในทั้งตำบลเลยนะครับ
จริงไหมเนี่ย
หยอก
นะ สำหรับคนครอบครัวใหญ่
อ่าส่วนของคนใหญ่ก็คือว่าตอบโจทย์แล้วกันนะครับ
อ่านะอ่านี่เรามาดูภายในกันหน่อยตี เบาะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตีไปขึ้นฝั่งคนขับเดี๋ยวให้ลองสตาร์ท นะ ให้ลองสตาร์ทดู
สำหรับภายในนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังมาพี่โอ๊ตเบาะผ้า
เบาะผ้า
เบาะผ้านะครับก็ถือว่า
ลายเสือ
ลายเสือนะครับลายเสือด้วยไม่ได้
เสืออะไรเสืออะไรดีเสือชีต้า
เสือดาวเสือโคร่งแล้วแต่ลูกค้าครับ โอเคครับก็ค่อนข้างกว้างขวางเดี๋ยวผมเอานี้ลงก่อนเพราะว่าผมค่อนข้างสรีระใหญ่นิดนึงนะครับ
อ่ะ ใหญ่ทุกจุด
ใหญ่ทุกจุด ยกเว้นอย่างเดียวคือยอดนะครับตอนนี้ เอาละครับลูกค้าลองจินตนาการดูนะครับผม สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนักแปดสิบโลนะครับก็จะนั่งประมาณนี้ค่อนข้างสบายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนขับ แอร์เย็นเพลงดังพี่โอ๊ตไปได้ทั่วประเทศไทยเลยบอกเลยว่าจบแน่นอนคันนี้
ไป จบแล้ววะ
ก็คือว่าจบเลยไงไปได้หมดไงพี่มีรถคันเดียวไปได้หมดครอบครัวเลย
อ๋อไปได้หมดเลย อ่า
ก็คือไม่ต้องรถเอารถไปสองสามคันอ่าใช่
ครับอ๋อรถเครื่องใหญ่
ใช่
แรงเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับ
นั่งได้ทั้งครอบครัวเบาะนี่เบาะนี่ก็ตัวใหญ่นะ
อ่า
ขนาดตีตัวใหญ่นะเบาะใหญ่กว่าตัวมันอีก
ใช่แล้วก็แบบโอบสรีระด้วยนะก็คือว่า
นะนี่มีปีกมีปีก
ธรรมะทแมงอ่าในการนั่งใช่ครับ
อ่า ครับมันมันไม่เล็กเกินไปถ้าเบาะมันเล็กเกินไปเราตัวใหญ่เนี่ยมันเวลานั่งแล้วมันจะเหนื่อยมันจะเมื่อย
เวลาขับเดินทางไกลๆอ่า
ใช่นะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
ออปชั่นให้อะไรมาบ้างพี่โอ๊ตสำหรับข้างใน
ข้างในนะครับออปชั่นคันนี้ได้จอหนึ่งเลยจากโรงงานจอ
อ่า
ดี วี ดี ทัชสกรีนนะครับ นี่ใช้ได้ใช้งานได้นะ
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติอ่า
เนี่ยหน้าจอก็ทัชสกรีนได้เห็นไหมเนี่ยทัชให้ดู
ใช้งานได้ปกติเลยมี
มีเอวีด้วย
เอ วี หมายถึงว่าดูวิดีโอได้นะครับ
ใช่
โอเคครับเกือบแล้ว
ครับ คิดแบบนี้ใช่ไหม
โอเคครับคิดแบบนี้นะครับ
<laughs> นี่อันนี้คือเปิดเพื่อใส่ ตัว ซี ดี ดี วีดี
โอ้โหไฮเทคมากเลยนะครับผมเป็นไง
ครับ แล้วเวลาปิดปิดไงวะ
เวลาปิดก็พี่โอ๊ตเลยครับ
นี่
<laughs>
นี่
โอเค
อ้าวไม่ติดอ๋อแต่ผิด นี่มันจะมีมันจะมีให้แตะอยู่แล้วจอมันจะพับขึ้น นะครับ
ก็ค่อนข้างไฮเทคนะครับผมใช้งานได้จริงรถรถขนาดรถปีสิบแปดได้เลยพี่โอ๊ต
ใช่รถปีสิบแปดถือว่าไม่เก่ามากนะครับพวกออปชั่นฟังก์ชันที่ให้มานะครับถือว่าตอบตอบโจทย์อยู่แล้ว
ใช่
Air Auto มี Eco Mode กับ Power Mode ให้ด้วย
มีให้เรียบร้อยครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ
นะ ถูกต้องนะแล้วเกียร์นี่นี่นี่เกียร์เกียร์
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้
ใช่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ใช้งานแบบว่า ปกติเลยนะครับ
วางแก้วนงแก้วน้ำได้ช่องเก็บของก็เยอะนะตีนะ
เยอะมากครับ
วางแก้วน้ำเองเป็นคนของเยอะ คนชอบขนเยอะใช่ไหม
ใช่ ขนเยอะนะครับ
วางเยอะ
ใส่แก้วน้ำวางของอะไรก็คือมีให้ลูกค้าเลือกได้หลายช่องนะครับ
ครับ
พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction
อ่าฮะ
cruise control มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมควบคุมมัลติมีเดียมีมาให้เรียบร้อย
อ่า อ่า
ก็คือว่าใช้งานได้สองฝั่งเลยโทรศัพท์เข้ากดรับกดวางให้ตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะพี่โอ๊ต
ครับ ครับ นะฮะ
มีอะไรอีก
ก็มีเท่านี้แหละ
เลขไมล์วิ่งที่พี่โอ๊ตบอกเป็นต้องคลิปคือวิ่งไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นโลเท่านั้นครับ
ใช่
ก็คือตรวจสอบที่มาที่ไปได้เลยรถ
ถูกต้องนะฮะ
อันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังหน่อย นี่ด้านหลังเนี่ยติลองนั่งนี้ด้านหลัง
เดี๋ยวผมเอนเบาะแป๊บนึง
นี่เอาตรงนี้ก่อนนั่งนี้ก่อน ค่อยไปนู่นนี่เอานี่ก่อน
ผม หลังผมจะค่อมมาดีถ้าขึ้นไปเลยอะให้ผมเอนเบาะแป๊บนึงดิ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวคนดูได้บอกว่าไอ้ตีมโกหกกูปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคพี่ กว้างนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็ ก็คือก็คือกว้างแต่ถ้าผมสูงหน่อยนะร้อยร้อยแปดสิบโลเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปร้อยแปดสิบโล
เฮ้ย มันเป็นมุกนะมันเป็นมุกสูงร้อยแปดสิบเซนนะครับก็คือจะประมาณนี้นะครับก็
เป็น เป็นตึกอ่ะ อ๋อ อ่า
ไม่ได้อึดอัดจนเกินไปครับพี่โอ๊ต
ครับ
นี่ทีเด็ดเลยพี่โอ๊ต
อะไร
เขาเรียกว่าไฟอะไรนะ
ไฟสร้างบรรยากาศ
อ่าชื่อเรียกคือ
Ambient Light
Ambient Light สำหรับท่านที่ไปเขาไปกางเต็นท์นะขับรถกางเต็นท์
อ๋อคือไอ้ไฟนี้มันช่วยได้เลย
ช่วยได้เลยนะครับ
มันบิ้วเราเลยใช่ไหม
ไปกับแฟนไปกับครอบครัวอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนในรถอ่าก็ถือถือว่าใช้แอร์หลังก็คือเย็นปกตินะครับ
อ๋อ อ๋อ คือปกติเราก็ในรถอยู่แล้วใช่ไหม
หมายถึงนอนเมียโดนเมียไล่ดิเราอะ
เออ ใช่ปกติก็ปกติก็คือเวลามีปัญหานะ
สำหรับท่านลูกค้าที่อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าไม่ไม่รอให้จบก่อนแล้วโอ้โหโอ้โหมันมันรีบจังเลยอ่ะมันไม่รอมุกเลยอ่ะ
โอเคโอเคเอาพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตต่อเลยครับ
ไม่ทันแล้ว
บายแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวรอรอบหน้าอ่ะ
ก็สำหรับลูกค้านะครับที่อ่าชอบแบบว่าใช้ชีวิตในรถนะเขาคือว่าบางคนเนี่ยพี่โอ๊ตเขาใช้ชีวิตในรถเยอะนะ
อืม อืม
เยอะกว่าอยู่บ้านอีก
ใช่ใช่ใช่
รถครอบครัวเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ผมว่า
ด้วยงานด้วยเงินอะไรพวกนี้
ใช่ใช่เราต้องอยู่ในรถจนมากมากกว่าอยู่บ้านนะครับ
นะ อันนี้เขามีไว้วางวางของวางอาหารอะไรพวกนี้นะมันเป็นรถครอบครัวไงเขามีตรงนี้ให้ความรู้สึกเราจะ
วางของ ก็คือดีมากเลยนะ
เหมือนเหมือนอยู่บน
รถทัวร์
เครื่องบินเครื่องบินก็ได้มั้ย
ไม่ใช่ไหมอ๋อเครื่องบิน
เออเอาให้มันดูดีหน่อยแหมรถทัวร์
ขอโทษครับ ก็คือให้ควายให้แบบว่าให้บรรยากาศนะเหมือนลูกค้านั่งรถโดยสารเอาละกันแบบ
แบบ วีไอพีนะ
วีไอ พี นะครับ
เออ
จะค่อนข้างสะดวกสบายอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ
อืมนะนี่
นี่มีที่วางแก้วมีที่วางของก็คือกินข้าวได้เลยนะเนี่ยเป็นไง อร่อยเลยผมบอกได้เลยนะครับ
นี่นี่กดนี่ก่อน
ขอโทษนะพี่พอดีโอเค
แล้วก็ เดินกันไปนี่นี่ดูดูอย่างขาขาตีนี่อันนี้มันปรับปรับระดับมันนั่งขับนะ
กว้างนะครับนี่ อ่า
แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย หัวเข่ายังไม่ชนเบาะเลย
ก็คือว่าถ้าเกิดพี่โอ๊คกำลังจะบอกว่าถ้าคนตัวเล็กกับผมเขาไม่ได้ปรับขนาดนี้
อ่า อ่า
พื้นที่ก็เหลือเยอะกว่านี้อ่าใช่
เหลือเยอะ นะอันนี้ก็คือสะดวกสบายใหญ่กว้างขวางนะครับไม่อึดอัด
ใช่ครับ ไม่อึดอัดไม่อึดอัด
นะฮะหัวก็ยังได้อยู่ไม่ชน
ก็คือได้อยู่พี่โอ๊ตสูงเท่าไหร่
นะครับ ร้อยเจ็ดสอง
อ่าพี่โอ๊ตร้อยเจ็ดสองก็จะเหลือเยอะครับผมก็ร้อยแปดสิบก็จะเหลือก็เยอะอยู่นะครับ
ก็อยู่ประมาณหนึ่งสามนิ้วสอด
ใช่ประมาณสามนิ้วสอด
สามนิ้วสอดปกติสอดอย่างนี้
โอเคครับไปต่อกันเลยนะครับ
<laughs> คิดไปไหนกันวะเนี่ยอ่ะ
ไฟท้ายพี่โอ๊ตอ่า
เออ ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นไฟเบรก
ไฟเบรกครับเป็นไฟเบรก
อ่าไฟเบรกจะสีแดงนะฮะไฟเลี้ยวฮะ
สีเหลืองได้ไหม สีเหลืองได้ไหม
ถ้าเราไปแต่งก็ได้
โอเคครับผมไปต่อเลย
เออ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวสีส้ม อันนี้มันเป็นโคมเดิม
เป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับ
อ่าโคมเดิมไม่ไม่แตกไม่ร้าวนะคือด้านท้ายไม่มีโดนมาเลย
ใช่
นะเนี่ยพวกกันชงกันชนตัวรุ่น Innova Crysta นะฮะ
Innova Crysta
ใช่แล้วก็
สองจุดแปด จี
สองจุดแปดจี
คือ Toyota เนี่ยจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเขาจะบอกรุ่นจะบอกยี่ห้อให้หมดเลยนะครับสำหรับด้านท้ายที่สำคัญคือมีเซ็นเซอร์หลังพี่โอ๊ตให้สองจุด
ครับ ใช่ ใช่ สองให้สองจุดซ้ายขวา
ให้มาเรียบร้อยนะครับ
นะฮะ
ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่งบอกถึงความปลอดภัยที่ลูกค้าจะได้อ่า
ครับ นะกระจกบานหลังนี่ก็
อันนี้
part เดิม
part เดิมเลย
part เดิมไม่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วก็มีเสาวิทยุเป็นแบบครีบฉลาม
ไม่มีการถูกเปลี่ยน อ่า
อ่าสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกมีไหมครบ
สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก ปึ๊บ
นี่
ก็ยังเก็บของได้เยอะพี่โอ๊ตผมว่า
ใช่มันมันพับแล้วเพิ่มพื้นที่ได้ข้างหลังนี่ ในตรงเนี้ยมันพับปรับขึ้นไปได้
แล้วเบาะพับได้อีกไหมพี่
เนี่ยพับได้เนี่ย เดี๋ยวพับให้ดู
เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตพับให้ดูนะครับ นี่ สำหรับครอบครัวไหนอยากไปสองคนนะครับก็พับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เพิ่ม อืมนะเบาะเบอร์นี่ก็สไตล์ลงเหมือนกับ ฟอร์จูเนอร์ แหละ นะแล้วก็นี่มี
อะไรเอ่ย
ที่พักศีรษะ
ที่พักศีรษะมีมาให้เรียบร้อย
มันเอาไปเสียบไอ้เบาะนั่นไง
อ๋อใช้งานได้
แต่ถ้าเวลามันพับเนี่ยเขาก็มาถอดตรงนี้
สวยคือโดยรวมแล้วสวยครับสวยมากๆเป็นรถที่แบบว่า เดิมๆเดี๋ยวดูน็อตดูอะไรไม่มีการขยับนะ
ใช่
คือเข้าคอนเซปต์ว่าน็อตหน้าน็อตหลังไม่ขยับอ่า
อ่าน็อตข้างไม่รู้
น็อตข้างไม่รู้
ไม่ใช่ทั้งคันไม่ขยับเลยไม่มีชนหนักมา
เม็ดอังเม็ดอาร์คนะครับผมเรียงเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
ครับ ครับผมนะ นี่ นะสีข้างในด้านๆนี้ก็คือสีมันเดิมนะ
ใช่ครับ
ปกติสีด้านในเนี่ยเวลามันสาดชั้นแลกเกอร์มันจะไม่ค่อยโดนมันเลยจะเป็นสีด้าน
ก็คือสังเกตที่เม็ดสังสังสังเกตว่ะสังเกตนะครับที่เม็ดอาร์คง่ายๆเลยครับพี่โอ๊ต
ๆอ่านะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถอ่าเมื่อกี้เราก็ดูทั้งภายในทั้งภายนอกแล้วก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์
เหลือเหลือเครื่องยนต์จุดสุดท้ายเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์เลยก็ว่าได้อ่า
ไปดูเครื่องยนต์ อ่านะ คือลูกค้าจะควักตังค์หรือไม่นี่ก็อยู่ตรงที่เครื่องยนต์นี้เลย
เดี๋ยวพี่โอ๊ตเดี๋ยวผมเปิดให้โอเค
ได้
จุดจ่ายตังค์เนี่ยคืออยู่ที่เครื่องยนต์เลย
อ่านี่
นะครับ
เครื่องยนต์เดิมๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า
เนี่ยขนาดสตาร์ทรถอยู่นะครับให้ดูตอนที่สตาร์ทรถเลยนะครับ
ครับ ครับ น่ะให้ดูเลยอย่างหัวน็อต
ชุดรถฝากระโปรงเนี่ยดูนะครับไม่มีการขยับไม่มีการถูกถอดนะลูกค้า
อ่า
สวยๆไล่ชุดคานมาดูนะครับเนี่ยคือรถเดิมไม่มีการถูกแปะถูกชนมาแน่นอนรับประกันให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับนี่ ตัว L นะครับฝั่งหน้าซ้ายจะเป็น L ฝั่งหน้าขวาจะเป็น R นะครับดูน็อตเหลี่ยมน็อตกลมๆกลมๆไม่ผิดรูปนะครับไม่มีโดนแผ่นเพจตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวฝาโปรงเองก็เป็น part เดิมนะ
ใช้งานมาไงดูแผงกันความร้อนยังใหม่อยู่เลย
ครับ
อ่า
นะ
ก็คือตรงนี้ก็เดิมจากโรงงานพวกสติ๊กเกอร์มีบอกหมดนะครับ
ถูกต้องนะครับก็ถือว่าโดยรวมคันนี้นะครับทั้งคัน เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
รออะไรอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าไม่ต้องรอแล้วครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างย้ำราคาอีกทีหนึ่ง
ราคาคันนี้เสนอขายที่ หกแสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ
ครับ
สองจุดห้าเก้า ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ
อ่า
โปรโมชั่นนี้ผมบอกเลยว่ามีอีกไม่นานนะครับแล้วก็จะหมดโปรโมชั่นแล้วลูกค้าจะมาเสียดายทีหลังไม่ได้นะครับ
ต้องนะเราบอกไว้เลยว่าโปรดอกเบี้ยต่ำๆอย่างเงี้ยมันมีแค่ที่เพชรยนต์
ใช่ครับ
นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Innova Crysta คันนี้แล้วก็เรทดอกเบี้ยถูกๆนะครับต่ำๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ฝากบอกถึง เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นหาพี่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับพี่ไม่ต้องมาก็ได้ขอแค่ไว้ใจบริษัทเพชรยนต์ให้เราดูแลอ่า
อ่า อืม อืม ครับ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะครับทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
นะครับรู้ผลไวนะครับ
รู้ผลไวอนุมัติไวนะครับ
ครับผมนะแล้วก็มีนี่ด้วยเรามีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ
ในกรณีที่อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกที่จะมานะครับ
อ่า อ่า
ก็คือรถจอดหาถึงพี่ถึงหน้าบ้านแน่นอนอ่า
ถูกต้อง เรียกได้ว่า เอาใส่จอดลงหน้าบ้านพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ครับ ใช่คือเราบริการให้หมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นยันจบ
นะฮะ ฮะ
ก่อนขายหลังขายก็บริการเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับลูกค้าไปแล้วเราไม่มีทิ้งก็มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาสอบถามกับเซลล์ได้เลยนะครับ
ถูกต้อง อ่าฮะ ได้เลยครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมหรือจะมาดูรถคันจริงนะครับคันนี้นะครับจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนี่เองเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็น
ประมาณนี้นะครับ ใช่ครับเปิดทุกวันทำการ ใช่
นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพชรยนต์นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน
ใช่ครับผม
อัปเดตรีวิวรถเข้ามาจากทาง channel นะครับมีอะไรจะฝากไหม
กดกระดิ่งไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยนะครับก็ฝากผมกับพี่โอ๊ตไปด้วยนะครับก็ฝากลูกค้านะครับกดกดกระดิ่งไว้เลยเราจะลงคลิปทุกวันนะพี่โอ๊ตมีคลิปลงทุกวันนะครับ
อ่า อ่าใช่ ครับก็ฝากติดตาม
จะเวียนกันไปจะเจอใครกันบ้างก็อย่าลืมทิ้งพวกเรานะครับก็กด subscribe เข้ามาเยอะนะครับ
อ่า อ่าก็ถึงจะเจอใครก็ให้นึกถึงเราอ่ะไปเจอของคนอื่นก็บอกเอ้ยโอ๊ตมีคันนี้ไหมเอ้ยตีมีคันนี้เนี่ยบอกได้บอกได้
อ่าใช่ บอกได้ครับบอกได้ดูแลทั่วถึงครับไม่ต้องห่วง
บอกได้ ดูแลทั่วถึงนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมสองคนโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม
สำหรับตีเพชรยนต์ก็คนดีมีคนเดียวนะครับสโลแกนใหม่
นะอ่ะ
ก็จะลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่